不要神的光环，只要你的平凡。
สวัสดีครับทุกๆคน กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับพี่ฟางช่างเกอนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ จะนำเพลงเพราะๆมาฝากกันเนาะแล้วก็ จะนำ บทเรียนทางภาษาจีนนะครับมาแบ่งปันกันนะครับซึ่งวันนี้เพลงที่จะนำมาแบ่งปันกันก็คือ เพลงที่ชื่อว่าจื่อเย่าผิงฝาน นะครับ ซึ่งขับร้องโดยจางเจี๋ยแล้วก็จางปี้เฉินนะครับ อย่างที่ได้ฟังไปในตอนต้นแล้วนะครับเป็นเสียงของทั้งนักร้องชายและนักร้องหญิงนะครับซึ่งเพลงนี้ก็ ยังเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวจะไปแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเพลงจื่อเย่าผิงฝานหรือที่ผมแปลว่าขอเพียงแค่ ธรรมดาธรรมดาคือขอชีวิตธรรมดาธรรมดาเรียบๆง่ายๆสามัญธรรมดาเนี่ย เพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องอะไรนะครับซึ่ง หวังไว้อย่างยิ่งเหลือเกินว่า จะมีโอกาสและมีความสามารถและมีความพยายามมากเพียงพอที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งขอบอกได้เลยว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ แนะนำมากๆซึ่งสมัยตอนที่ทำงานอยู่ที่เมืองจีนเนี่ยก็ได้แนะนำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆคนไทยหลายๆคนเลยให้เข้าไปดูกันนะครับเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาที่ดีมากๆนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกันเรื่อง เนื้อเพลงนะครับแล้วก็บทเรียนที่เราจะได้จากการ ฟังเพลงเพลงนี้นะครับและอาจจะถึงอะไรนะถึงบทเรียนที่เราเกี่ยวโยงกับภาพยนตร์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า บทเพลงจื่อเย่าพิงฝานนี้เป็นบทเพลงที่เป็นซาวด์แทร็กของภาพยนตร์เรื่องอะไรกันนะครับ ก่อนไปถึงภาพยนตร์เนาะก็เหมือนเดิมครับก็พิมพ์พินอินได้เลยนะจื่อเย่าผิงฝานนะครับก็จะพบเลยนะครับว่าใน YouTube เนี่ยมีหลายเวอร์ชันมากนะครับซึ่ง original ก็จะเป็นจางเจียนะครับกับจางปี้เฉินร่วมกันร้องนะครับ ซึ่งเป็นนักร้องที่ มีเสียงเพราะมากๆเดี๋ยววันหลังอาจจะมาเล่าเรื่องประวัตินักร้องให้ฟังบ้างนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับจื่อเย่าผิงฝานนะครับ ก็ เนี่ยครับเราเข้าไปหาข้อมูลในป่ายตู้ป่ายเคอได้นะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ชื่อว่าหว่อปูซื่อเย่าเสินนะครับหรือฉันไม่ใช่ เทพของ ยาอะไรนะไม่ใช่เทพเจ้ายานะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ ในปี 2019 ใช่ไหม ครับก็2018นะครับ2018นะครับ2018นะครับประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังมากๆนะครับแล้วก็มีเนื้อหาสาระดีมากๆเลยนะครับสองเรื่องก่อนหน้าที่แนะนำก็จะเป็นเรื่องวัยรุ่นนะครับหวานๆแววๆนะครับใสๆแต่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่า เรียกน้ำตาให้กับหลายๆคนได้เลยนะครับแต่ก็จะมีเนื้อหาที่ดีมากๆนะครับ คราวนี้มาดูเนื้อเพลงนะครับเนื้อเพลงก็ จะมีประมาณ3ท่อนใหญ่ๆนะครับก็จะมีท่อนจบอยู่ท่อนหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปฟังกันข้างในนะครับว่า แต่ละท่อนนั้น แปลว่าอะไรนะครับแล้วก็ นักร้องพอร้องกันได้เพราะมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาเริ่มที่ท่อนแรกกันเลยนะครับ ท่อนแรกนะครับท่อนแรก也许很远或是昨天在这里或在对岸长路辗转离合悲欢人聚又人散เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
也许很远，或是昨天，在这里或在对岸，长路辗转，离合悲欢，人聚又人散。
นะครับ ท่อนนี้นะครับบอกว่าอาจจะยังอีกแสนยาวไกลหรืออาจจะเป็นเพียงแค่เมื่อวาน อาจจะเป็นที่ตรงนี้ นะครับหรืออาจจะเป็นที่ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้น นะครับบนถนนเส้นทางที่คดเคี้ยว แห่งการจากลานะครับแห่งการพบเจอ แห่งการ ทุกข์ความโศกเศร้าและแห่งความสุขสมนะครับ คนเรานั้นเมื่อพบกันก็ต้องมีจากลานะครับ也许ก็แปลว่าอาจจะนะครับ很远ก็อีกยาวไกลเหลือเกินหัว ก็คือหัวเจอหรือว่าอาจจะเป็นจัวเทียนก็คืออาจจะเป็นเมื่อวานนี้ ใจเจอหลี่อาจจะเป็นที่นี่ หัวหรือว่าหัวเจอนะครับก็คือหรืออาจจะเป็นใจตุยอันเป็นที่ฝั่งตรงกันข้ามตรงโน้น ฉางลู่ถนนที่แสนยาวไกลจานจวนที่คดเคี้ยวไปมา หลีเหอเปยฮวนแห่งความหลีเปียแห่งการจากลานะครับจื่อเหอนะครับเหอก็คือการได้พบเจอ เปยเปยซางความเจ็บปวดฮวนฮวนเลิกความสุขใจนะครับบนเส้นทางแห่ง การ พบเจอจากลานะครับความสุขความทุกข์ทั้งหลายที่คดเคี้ยวไปมาเนี่ย เหรินจี้คนเราได้พบเจอกันโยแล้วก็จะต้อง เหรินซ่านก็คือต้องจากลากัน นะครับ ก็จบท่อนแรกนะเดี๋ยวไปฟังท่อนที่2กันนะครับ มาเตรียมตัวดูท่อนที่2กันนะครับดูซิพินอินเขาว่ายังไงแล้วเดี๋ยวจะไปฟังเพลงกันนะครับ ฟังกัวตุ้ยชั่วฉายจือตาอั้น หัวเจอเตหยงกาน没有神的光环你我生而平凡เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
放过对错才知答案，活着的勇敢，没有神的光环，你我生而平凡。
นะครับท่อนนี้ ก็ต้องได้ลองทำก่อนทั้งถูกแล้วก็ผิดถึงจะได้รู้ว่าอะไรกันคือคำตอบ แล้วเราก็จะได้ใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญ ไม่มีหรอก แสงทองหรือว่าแสงของเทพเจ้าที่จะมาโอบกอดเราไว้ ทั้งเธอแล้วก็ฉัน เราล้วนต่างเกิดมา อย่างธรรมดาและสามัญ ฟังกัวฟังกัวคือได้ลองทำลงไปแล้วตุ้ยก็คือถูกต้องชั่วก็คือผิดพลาด ฉายจือตาอั้น จือ ก็คือจือเต้าก็คือรู้เราถึงจะได้รู้ว่าอะไรกันแน่คือตาอั้นอะไรคือคำตอบ หัวเจอ คือการใช้ชีวิตนะครับใช้ชีวิตอย่างยังไงก็คือหยงกานหยงกานก็คือกล้าหาญนะครับ没有神的光环没有ก็คือไม่มีเสินก็หมายถึงเทพเจ้านะครับกวงหวานก็หมายถึงแสงส่องสว่างลงมาแสงของเทพเจ้าอะไรเงี้ยก็ แปลให้พอๆแบบว่าแสงที่มาโอบกอดโอบ อุ้มเราไว้อะไรเงี้ยไม่มีหรอก แสงของเทพเจ้าที่มาโอบกอดเราไว้ หนีวอก็คือทั้งเธอและฉันเซิงก็คือใช้ชีวิตหรือมีชีวิต ผิงฝานก็คืออย่างธรรมดาธรรมดานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเตรียมฟังท่อนถัดไปกันนะครับ มาฟังท่อนถัดไปกันนะครับดูพินอินกันก่อนเลยนะครับ ท่อนนี้ก็คือใจสินซุยจงเร่นชิงอีฮั่น生命漫长也短暂跳动心脏长出藤蔓愿为险而战นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนักร้องกันนะครับ
在心碎中认清遗憾，生命漫长也短暂。跳动心脏长出藤蔓，愿为险而战。
นะครับ แล้วก็ในตอนที่หัวใจเราได้แหลกสลาย ไป ตอนนั้นแหละเราถึงจะได้รู้จักว่า ความเสียใจมันคืออะไรนะฮะ ชีวิตคนเรานั้นน่ะ มันทั้งอาจจะ เนิ่นนานหรืออาจจะแสนสั้นก็ได้ แล้วก็หัวใจที่กำลังเต้นอยู่เนี่ย ได้เต้นและเติบโตเป็นสายใย ที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ซึ่งทำให้เราพร้อมแล้วก็ยินยอมที่จะ ต่อสู้ไม่ว่าจะสุ่มเสี่ยงเพียงไหน ใจซินซุยจงนะครับซินซุยก็หมายถึงหัวใจที่บุบสลายนะครับเริ่นชิงก็คือได้รู้จักอย่างแจ่มชัดถึงอะไรถึงอีฮั่นนะครับอีฮั่นก็คือหมายถึงความเสียใจ เซิงมิ่งก็หมายถึงชีวิตนะครับม่านฉางก็คืออาจจะยาวนานเหลือเกิน หรืออาจจะต่วนจ้านนะครับต่วนจ้านก็หมายถึงอาจจะแสนสั้นก็เป็นได้ เที่ยวต้งเที่ยวต้งก็หมายถึงการที่ยังเต้นอยู่เป็นกริยาหมายถึงการเต้นของอะไรของซินจ้างซินจ้างก็หมายถึงหัวใจ จางชัวก็คือทำให้เติบโตนะครับ ถึงว่านถึงม่านนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจออกเสียงแล้วนะแต่เปิดอีกมาแล้วนะครับเขาบอกว่ามันหมายถึงการเติบโตเป็น เครือเป็นเถาเป็นสายใหญ่นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวไปอธิบายเรื่องหนังอีกทีหนึ่งนะบอกว่า ได้เติบโตขึ้นมาแล้วก็เป็นสายใยเชื่อมถึงกันและกันย่วนก็หมายถึงย่วนยี่นะครับเต็มใจเหลือเกินที่จะเว่ยเสี่ยง ว่าถึงแม้ว่าจะ เสี่ยงเสี่ยงก็หมายถึงสุ่มเสี่ยงนะครับอันตรายก็จะจ้านคำว่าจ้านก็หมายถึงไปต่อสู้ไปออกรบนะครับซึ่งจริงๆท่อนนี้เขาจะอธิบายว่า มีอยู่ช่วงหนึ่ง พระเอกเนี่ย ต้อง ไป ต่อสู้เพื่อคนป่วยนะครับก็เลยมีเนื้อเพลงท่อนนี้มาแต่ว่ายังไม่เล่าเรื่องหนังเนาะ <laughs> เป็นเนื้อเพลงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนถัดไปนะครับ เตียลู่ฮุยอั้น จุยลู่เสินเซินเย่นนะครับเซินเย่น 占满泥土的脸，没有神的光环，握紧นะครับ手中的平凡ออกเสียงยากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปฟังเพลงกันนะครับ
跌入灰暗，坠入深渊，沾满泥土的脸，没有神的光环，握紧手中的平凡。
นะครับท่อนนี้ก็บอกว่า แม้อาจจะต้องล้มลงท่ามกลางความมืดและอาจจะต้องตกลงไปอยู่ในห้วงอเวจีก็ตาม นะครับ ใบหน้าที่ เลอะเทอะเต็มด้วยคราบโคลนคราบดินแห่งการต่อสู้ นะครับ ไม่มีหรอกแสงทอง ของเทพเจ้าที่จะมาโอบกอดโอบอุ้มเราไว้ สิ่งที่ทำได้ก็คือจะต้อง คว้าแล้วก็ยึดความธรรมดาสามัญที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยคว้าตรงนี้เอาไว้ให้มันแน่นๆนะครับ เตียลู่ก็หมายถึงล้มลงนะครับล้มลงตรงไหนฮุยอั้นความมืดมิดนะครับ จุยลู่นะครับก็คือตกลงไปในเซินเวียนหมายถึง ขุมนรกอะไรประมาณนี้นะครับ จานหมานหนีถูเตเหลียนก็หมายถึงเหรียญหมายถึงหน้าตานะครับอันนี้จากหลังไปนะเหรียญหมายถึงหน้าตาแล้วก็ หมานหนีถูก็คือเต็มไปด้วยคราบโคลนคราบ ดินอะไรเงี้ยนะครับก็คือใบหน้านี้เต็มไปด้วยคราบโคลนคราบดินแห่งการต่อสู้นะครับ没有神的光环อันนี้เหมือนเดิมนะไม่มีหรอก กวงหวานก็คือแสงทองของเทพเจ้าของเสินเนี่ยไม่มี วอจินนะครับวอจินหมายถึงคว้าให้แน่นจับให้แน่นโซจงที่อยู่ในมือนะครับโซจงที่อยู่ในมือเตอะผิงฝาก็คือความธรรมดาความ เรียบง่ายความสามัญหรือความเป็นอยู่ปกติที่เราเคยมีอยู่เนี่ยในชีวิตก็คว้าตรงนี้เอาไว้ให้แน่นหนาดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวมาฟังเพลงท่อนต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ชื่อซินชื่อเซิงอูฮั่น เซิงมิ่ง เตอหัวอีเตียนร้านนะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
此心此生无憾，生命的火已点燃。
นะครับ ใจดวงนี้ในชาตินี้ก็ไม่มีอะไรแล้วที่จะต้องเสียใจ ชีวิตได้ถูกจุดไฟให้สว่างโชติช่วงขึ้นมาแล้วนะครับชื่อซินนะครับชื่อแปลว่านี้นะครับชื่อซินก็คือใจดวงนี้ชื่อเซิงชีวิตนี้ชาตินี้นะครับอูฮั่นอูแปลว่าไม่นะครับฮั่นตัวนี้มาจากคำว่าอีฮั่นนะก็คือ เสียใจนะครับเซิงมิ่งชีวิตนี้เซิงมิ่งชีวิตนี้คืออะไรชีวิตเตะหัวก็คือไฟของชีวิตเนี้ยอีแปลว่าแล้วนะครับเตียนร้านเตียนร้านมันได้ถูกจุดให้สว่างโชติช่วงมาแล้วก็คือชีวิตนี้ได้ถูกจุดให้มีแสงสว่างโชติช่วง รู้แล้วว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนนี้นะครับ有一天也许会走远也许还能再相见无论在人群在天边让我再看清你的脸เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
有一天也许会走远，也许还能再相见。
无论在人群，在天边，让我再看清你的脸。
อาจจะมีสักวันหนึ่งที่จะต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกล ซึ่งก็อาจจะ สามารถได้พบกันอีกครั้ง ไม่ว่าจะได้พบเจอกัน ในท่ามกลางผู้คน หรืออาจจะพบเจอกันที่ขอบฟ้าตรงนั้น ยังไงซะก็ขอให้ฉันนั้น ได้มองหน้าเธอชัดๆอีกครั้ง有一天นะครับมีสักวันหนึ่ง也许อาจจะนะครับ会走远นะครับ走แปลว่าไป远แปลว่าไกลคือออกเดินทางไปไกลแสนไกลนะครับ也许อาจจะหายหนึ่งหนึ่งแปลว่าสามารถยังคงสามารถใจเสียงเจียนนะครับใจเสียงเจียนคือเสียงเจียนหมายถึงพบกันก็คือได้พบกันอีกครั้ง อูรุ่นไม่ว่าจะนะครับหรือว่าอย่างไรก็ตามใจเหรินฉินใจเหรินฉินคือในท่ามกลางผู้คน หรือว่าจะเป็นใจเทียนเปียนก็คือที่ขอบฟ้านะครับที่ปลายขอบฟ้าตรงนั้น ร่างวอขอให้ฉันได้ทำอะไรใจข้านชิงขอให้ฉันได้ดูอย่างชัดๆได้ดูอะไรหนีตะเหลียนได้ดูใบหน้าเธออีกครั้งอย่างชัดๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ มาท่อนนี้นะครับ เล่น เล่ยสุย ภูหมาเลอะซวงเหยียน ซุยอูเหยียนเล่ยหมานเมียน不要神的光环，只要你的平凡 อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
任泪水铺满了双眼，虽无言泪满面。不要神的光环，只要你的平凡。
ปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมาให้นองทั้งสองตาเถอะนะ แม้ว่าจะไม่มีคำพูดใดๆมีแต่น้ำตาที่นองเต็มใบหน้า ไม่ต้องการหรอกไม่ต้องการแสงทองของเทพเจ้า ต้องการเพียงแค่ขอให้เธอนั้น ได้มีชีวิตอย่างธรรมดาธรรมดา นะครับ เร่นเล่ยสุยเร่นหมายถึงว่าปล่อยไปตามอิสระนะครับเล่ยสุยนะครับก็หมายถึงน้ำตาภูหมายก็คือเต็มไปหมดนะครับที่ไหนซวงเหยียนดวงตาทั้งสองข้างครับเหยียนแปลว่าดวงตานะซวงก็หมายถึงทั้งสองนะครับดวงตาทั้งสองข้างเลย ซุยอูเหยียนนะครับซุยซุยหรานถึงแม้ว่าอูเหยียนอูแปลว่าไม่เหยียนคือคำพูดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีคำพูดเล่ยหมานเมียนนะครับน้ำตาเนี่ยหมานแปลว่าเต็มไปหมดเลยเต็มในเต็มเมี่ยนเมี่ยนหมายถึงใบหน้าเหมือนกันนะฮะ不要神的光环นะครับ不要ไม่ต้องการหรอกไม่ต้องการเทพเจ้านะไม่ต้องการ不要神的光环ไม่ต้องการแสงทองของเทพเจ้า จื่อเย่าขอเพียงแค่你的平凡ขอให้เธอได้มีชีวิต อย่างธรรมดานะมีชีวิต ได้ต่อไปก็พอนะครับเพราะจริงๆเนี่ยเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับพ่อค้ายานะครับพ่อค้ายาซึ่งต้องหาทางเอายามาช่วยผู้ป่วยนะครับ นะแต่ว่าจะยังไม่เล่าเยอะเนี่ยก็คือเพลงนี้ก็คือว่าจริงๆอยากแค่ให้ขอทุกคนมีชีวิตไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเนี้ยประมาณเนี้ยครับก็ชีวิตธรรมดาๆก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับก็ นะ เพลงเพราะนะครับเราไปฟังเพลงเต็มๆดูนะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็น เนื้อเพลงสรุปทั้งหมดนะที่เป็นพินอินเผื่อว่า ไปเปิดฟังเพลงแล้วถึง ท่อนต่างๆก็จะได้อ่านตามได้นะครับแล้วก็มีคำว่าพิงฟานบ่อยเนาะแล้วเดี๋ยวก็มาเข้าบทเรียนกันนะครับว่าจะเรียนอะไรกันวันนี้นะครับ นะครับเนื่องจากภาพไม่ใช่ภาพ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ของ ภาพยนตร์เรื่อง我不是药神นะครับเกี่ยวกับเรื่องยานะครับวันนี้ก็เลยมีคำศัพท์เกี่ยวกับยามาฝากนะครับ มาดูคำแรกเลยคำว่าเย่าเย่าก็แปลว่ายานะจากนั้นยามีแบบไหนบ้างก็มีจงเย่าจงเย่าก็คือยาจีนนะครับจงมาจากจงกัวนะที่แปลว่าจีนนะครับจากนั้นซีเย่าซีเย่าหมายถึงยาฝรั่งนะครับเพราะซีนี่หมายถึงซีฟางหมายถึงตะวันตกยาทางยุโรปก็คือยาฝรั่งนะครับ ต่อมานะครับ เย่าหวานเย่าหวานนะครับก็หมายถึงพวกยาลูกกลอนนะเย่าเกาเย่าเกาก็หมายถึงยาที่มันเป็นแบบครีมข้นๆนะฮะ จากนั้นเย่าเพี้ยนเย่าเพี้ยนก็แปลว่ายาเม็ดนะครับเพี้ยนแปลว่าเม็ดเย่าสุยเย่าสุยแปลว่ายาน้ำนะครับสุยแปลว่าน้ำนะเย่าฝางเย่าฝางก็หมายถึงห้องยานะเดาไม่ยากเลยฝางแปลว่าห้องนะฮะ แล้วก็เย่าฟางเย่าฟางหมายถึงใบสั่งยาหรือตำรับยาอะไรพวกนี้นะครับต่อมาฝูเย่าฝูเย่าหมายถึงการ กินยานะครับต่อมาตูเย่าตูเย่า หมายถึงยาพิษเดาไม่ยากเหมือนกันครับตูก็แปลว่าพิษนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูบทเรียนบทต่อไปกันนะครับ บทเรียนบทต่อไปนะครับ เกี่ยวกับยาเหมือนเดิมนะก็จะเป็นคำว่ากั้วหมิ่นกั้วหมิ่นหมายถึงอาการแพ้นะครับว่าเอ๊ะเราแพ้ยาอะไรไหมเนี่ยกั้วหมิ่นอะไรไหมเนี่ยครับเวลาไปหาหมอนะต่อมาปู้เหลียงฝานอิ่งปู้เหลียงฝานอิ่งหมายถึงอาการไม่พึงประสงค์นะครับของการใช้ยาบางชนิดนะครับก็จะมี คำศัพท์คำนี้ที่น่าสนใจต่อมา ฟูโจยงฟูโจยงหมายถึงอาการข้างเคียงนะครับอาการข้างเคียงหรือผลข้างเคียงนะยาบางตัวเนี่ยอย่างยารักษาผลผมร่วงอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้เรามีอาการอย่างอื่นเนี่ยก็ต้องสอบถามทุกครั้งเวลาการใช้ยานะครับ ต่อมาแล้วก็มีคำว่าจู้อี้ซื่อเซี่ยงจู้อี้ซื่อเซี่ยงหมายถึงข้อควรระวังนะครับยาเป็นอะไรที่สำคัญเพราะฉะนั้นเวลาใช้ยาต้องระวังนะ ถ้าไปหาหมอก็ต้องถามหมอถามเภสัชให้ดีหรือว่าซื้อยามากินเองก็ต้องอ่าน สลากให้ชัดเจนนะครับ เย่าเสวียเย่าเสวียหมายถึงเภสัชศาสตร์เสวียหมายถึงการเรียนนะครับการเรียนเกี่ยวกับยาก็คือเภสัชศาสตร์ต่อมาห้วนเจ๋อห้วนเจ๋อแปลว่าผู้ป่วยนะครับ เจิ้งจ้วงเจิ้งจ้วงแปลว่าอาการป่วยนะครับต่อมาซัวหมิงซูซัวหมิงซูหมายถึงเอกสารแนะนำหรือคู่มือนะครับอันนี้จะเจอในซองยานะเวลาเราไปซื้อยามากินก็ต้องอ่านให้เข้าใจนะครับต่อมา 药物剂量药物剂量หมายถึงปริมาณยาหรือโดสยาอันนี้ก็ต้องอ่านให้เข้าใจนะครับต่อมา药师药师อันนี้ก็หมายถึงเภสัชกรนั่นเองโอเคเกี่ยวกับยาก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูบทเรียนบทต่อไปกันครับ ต่อมาครับบทเรียนนี้เนื่องจากว่า มันเป็นอะไรเกี่ยวกับบีบหัวใจนะเรื่องนี้ก็เลยนึกถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับหัวใจขึ้นมานะครับสังเกตนะตัวแรกที่เรา จะพูดถึงก็คือตัวซินซินที่แปลว่าหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นคำศัพท์ต่อมาใน list ผมเนี่ยจะมีตัวหัวใจเนี่ยเป็นส่วนประกอบนะมาดู คำศัพท์ที่มีตัวหัวใจเป็นส่วนประกอบกันนะครับ心想心想หมายถึงใจที่คิดก็คือใจปรารถนานะครับปรารถนานั่นเองต่อมาอี้ซืออี้ซือหมายถึงความหมายนะครับต่อมาซือเนียนซือเนียนหมายถึงความระลึกถึงนะครับ ต่อมาครับ อีฮั่นอีฮั่นนะครับความเสียใจนะครับ เปยฮวนนะครับเปยฮวนเปยเนี่ยมาจากเปยซางแปลว่าเจ็บช้ำแล้วก็ฮวนฮวนเลอร์แปลว่ายินดีนะครับคนจีนจะมีลักษณะของการใช้คำผสมลักษณะนี้เยอะเหมือนกันเดี๋ยววันหลังจะเอาเรื่องการใช้คำผสมพวกนี้มาฝากกันนะครับต่อมาย่วนว่างย่วนว่างความหวังนะครับ ย่วนอี้ย่วนอี้แปลว่าเต็มใจนะครับต่อมาว่างจี้ว่างจี้แปลว่าลืมนะครับการเอินการเอินแปลว่ากตัญญูนะครับการเจ๋การเจ๋แปลว่ารู้สึกนะครับการอู้การอู้หมายถึงการรับรู้นะครับแล้วก็เรินจู้เรินจู้หมายถึงความอดทนนะครับ มาดูบทถัดไปนะคำศัพท์ list ต่อมาหวนติ้งหวนติ้งแปลว่ามั่นคงนะครับเจ้าจีเจ้าจีนะครับตัวนี้แปลว่าเร่งรีบต่อมาเอ้ออี้เอ้ออี้แปลว่าหวังร้ายนะครับคงจี้คงจี้แปลว่ากลัวนะครับสือหุ้ยสือหุ้ยแปลว่าถูกนะครับฟานู่ฟานู่แปลว่าโกรธ สือหุ้ยสือหุ้ยตัวนี้แปลว่าเมตตานะครับเลี่ยนอ้ายเลี่ยนอ้ายแปลว่าตกหลุมรักนะครับไท่ตู้ไท่ตู้หมายถึงท่าทางท่าทีแล้วก็ฐานเทอฐานเทอแปลว่าใจตุ้มๆต่อมๆนะครับหัวใจอยู่ทั้งข้างบนข้างล่างเนาะบนล่างนะครับฐานเทอ สุดท้ายนะครับมาดูบทสุดท้ายกันนะครับสุดท้ายก็จะเป็นบทความนะครับเนื่องจากใน ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมี คำพูด คำหนึ่งซึ่งเด่นชัดมากในภาพยนตร์ก็คือคำว่า上有老下有小นะครับก็คือข้างบนก็มีคนแก่อยู่ข้างล่างก็มีเด็กๆอยู่อะไรเงี้ยก็เลยไปมาเอาบทความนี้มาฝากกันนะครับซึ่งเอ๊ะมันก็อะไรที่ น่าสนใจดีนะเขาบอกว่า 这个尴尬的年龄，谈情说爱已老，谈死又太早，和年轻人一起谈经历太幼稚，和老年人一起谈故事又太小，闲在家无聊，嘘嘘嘘嘘风怕吵，任性说你不成熟，沉默说你装深沉，时光说你妖，朴素说你老，觉得活累了，刚想笑几下，回头一看，上有老下有小，不努力挣钱，死都死不了นะครับก็แปลว่าประมาณว่า ในช่วงวัยที่ครึ่งกลางๆก็คือคนประมาณ七零后80后นะครับประมาณยุคเกิดยุค70 80ก็คือ 30-40 ปีนี่แหละนะ30 กว่าๆถึง 40 กว่าๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงอายุที่ครึ่งกลางๆคือแบบช่วงที่ทำตัวไม่ค่อยถูกอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ช่วงวัยนี้ถ้าจะพูดเรื่องความรักเนี่ยก็จะดูแก่เกินไปนะครับ นะแต่พอถ้าจะมาพูดเรื่องความตายก็เหมือนแบบนะจะเร็วไปนิดนึงนะ แล้วก็ถ้าจะไปคุยเล่าเรื่องราวประสบการณ์กับพวกวัยรุ่นเนี่ยก็จะดูเหมือนเรายังแก่ไม่พอเนาะแต่พอจะไปเล่าเรื่องราวต่างๆกับคนที่เขา มีอายุแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเหมือนเด็กเกินอะไรเงี้ยฮะ ว่างๆอยู่บ้านก็รู้สึกเบื่ออะไรเงี้ยอยู่บ้านไม่ได้แต่พอจะออกไปข้างนอกก็กลัวเสียงดังนะกลัวเสียงดังอย่างเนี้ย แล้วก็ ถ้าพอวัยเนี้ยทำอะไรตามใจนะเรนซิงเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไม่โตไม่รู้จักโตสักทีนะแต่พอทำตัว เงียบๆขรึมๆอะไรเงี้ยเขาจะว่าเอ๊ะแกล้งทำเป็นขรึมหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่พูดไม่จานะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงการแต่งตัวนะถ้าคนวัยนี้แต่งตัวตามแฟชั่นเขาก็จะว่าประหลาดนะแต่พอจะแต่งตัวให้มันแบบนะดูเรียบร้อยเรียบง่ายเขาจะบอกว่าแก่ไปเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อะไรนะก็เลยบอกว่า ใช้ชีวิตเนี่ยมันเหนื่อยเนาะช่วงชีวิตเนี้ยใช้ชีวิตเหนื่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยอยากจะพักอยากจะ ใช้ชีวิตแบบ ชืดๆนะ slow life บ้างเงี้ยเขาก็บอกว่าแต่พอหันหลังกลับไปเนี่ยสร้างโยเหล่า ด้านบนก็ยังมีพ่อแม่หรือว่ามีคนแก่ที่ต้องคอยดูแลต้อง take care อะไรเงี้ยเนาะเสี่ยโยเสี่ยวก็คือด้านล่างก็หมายถึงที่อายุน้อยกว่าเราก็ยังมีเด็กๆมีลูกเต้าซึ่งต้องเลี้ยงดูอะไรเงี้ยต้องเป็นแบบอย่างให้เขาเลยก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ขยันหาเงินเนี่ยอยากตายก็จะตายไม่ได้เลยนะครับสื่อโตสื่อผู้เหลียวนะครับก็เป็นบทความที่เก๋ๆนะก็เลยเอามาฝากกันนะครับ ก็คงมาฝากกันไว้เท่านี้นะครับ นะฮะก็เพราะฉะนั้นถึงตอนท้ายเหมือนเดิมก็ขอบคุณเนาะถึงตอนท้ายทุกครั้งก็ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับก็ผมก็ตั้งใจทำสิ่งที่ดีเนาะสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดก็อยากจะแบ่งปันนะครับอยากจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็อยากให้คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้มีความสุขนะครับนอกจากมีความสุขแล้วก็อยากให้ได้แรงบันดาลใจในการเรียนภาษาจีนอย่างมีความสุขนะครับได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปบ้างก็ยังดีนะครับก็ฝากกด subscribe นะกดไลค์แล้วก็ติดตามกันนะครับมีอะไรหรือมีเพลงไหนอยาก ให้ ผมนำมาแบ่งปันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับเซเซตาเจีย
不要神的光环，只要你的平凡。此心此生无憾，生命的火已点燃。